สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพามาร้านรองเท้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในพัทยาเลยฮะ มาดูกันว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไง บอกเลยว่าตัวเล่นเยอะมากนะฮะใครสายจอแดนที่นี่เพียบนะมีให้เลือกกันถึง3ชั้นจุใจกันไปเลยนะคะเพื่อนๆและที่สำคัญห้องแอร์เย็นเจี๊ยบใครชอบรองเท้ามือสองแนะนำที่นี่เลยฮะแยกพัทยาใต้นะครับเด่นๆเลยนะฮะร้านแม่ค้าเด่นๆเห็นเลยนะคะใครไปตรงแยกปุ๊บเห็นทันที ใครสายรองเท้ามือสองจอแดน MLB หรือว่าแบรนด์อื่นอะไรแบบนี้ผมแนะนำที่นี่นะคะมีที่จอดรถอยู่หลังร้านอย่างคู่นี้เนี่ย1,990อย่างสวย คู่นี้ก็สวยอุ้ยหายากนะตัวนี้เพียบนะคะจอแดนร้านนี้ ผมชอบมากตรงที่แบบเขาจัดเรียงสวยดีนะคะจัดเลือกง่ายนะคะเป็นไซส์เป็นโซนนะมีให้เลือกเลยว่าแนวนี้อยู่ตรงนี้แนวนี้อยู่ตรงนั้นอะไรแบบนี้นะครับใครไปพัทยาแวะไปดูกันนะคะแยกพัทยาใต้ลืม
DJ A.E. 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 DJ A.E.
DJ A.E.
Fraction.
DJ A.E. DJ A.E. DJ A.E.
AE Bangkok motherfucker.